สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ขึ้นมาส่งเบาไข่เฮ็ดงานเนาะคือเก่าปูกระเบื้องก็เริ่มสิแล้วได้ได้พี่น้องเอ้ยสาวจ่อยนางมาเบิ่งเฮือนงามสาวซุยพูนมากับน้องแทนอุ้มหลานอยู่ในพูนหลานก็มานำ
นั่นบอกห้าร้อยแล้วนี่นะเขาสู้ใหญ่
เพิ่นเพิ่นก็อยากได้บัวซะบ่เพิ่นก็อยากเฮ็ดบัว
ของเจ้ามันสูงเลยนะ
เออสู้
ได้ค่าจ้างดิ
อืมเพิ่นเพิ่นอยากได้บัวประตูบัวหน้าต่าง
เจ้าไว้ก่อนแล้วมีงบมีมีงบแบบสีมาบอกใหม่เออ
อืม
ทางงบก่อน
แล้วจอยงามบ่เฮือนเขาน่ะ
งามอยู่ค่ะ
ตัวก็สิเฮ็ดแบบนี้เฮ้ย
เออใช่ไหมเนี่ยติดพระดานอะไรนะ
เริ่มแล้วแหละนี่ก็เริ่มคือวัดแล้วแหละ
มางาม
นี่แหละตลาด นี่ก็เริ่มคือวัดเขานะมือแล้วแหละ
เออทำงาน อืมอืมทำงานบะ
อือใช่ลูก งามบ่
เอาบ่เอาอยู่
งามอยู่ลูก
โอ้ยงามบะเออครับเอาอยู่
มักบ่เฮ้ยสีนี่มักอยู่
ท่านนี้เอกเพตีท่านนี้กับเอกเพตี
อืมบ่
เบิร์ดเพตีเลย
บ่ทันได้ตีเลยนางว่า
ถ้ามีก็เดียวเสร็จเธอเดียว
อืมนางว่าถ้ามีเงินจั่งสิเฮ็ดเทื่อเดียวคันบ่มีเงินแล้วก็อยู่ส่ำแล้วเนาะเฮ้ย
แม่นทำเธอทำมีเงินจักหมักหมักหนึ่งกับพ่อพอดีใจ
อืม อืม
อยู่ป้านี่นะงามงามงามบะเออทำงามบ่เอาบ่เอาอยู่เอาบ่เฮินเอาบ่
งามเว้ย
อืมงาน
สีกระเบื้องเด้เฮ้ยงามอยู่
กระเบื้องก็งามกันสี
อืม
สมุดเปื้อนเลย
อืม
กี่เอ็มมันจะสีไม้อะไรบ่
อืม
สีไม้อะไร
อืม
มันเป็นสีสามแผ่นนะ
อืมอืม
มันก็งามอยู่งามเป็นหนึ่ง
อืม
อืมกระเบื้องในเรื่องของคติกระเทิงได้คือจะได้ได้อืมมันสิบ่ตกลงมาแล้วเนาะ
อ่ะสรุปแล้วนะมื้อนี้สิไปไส
แต่ว่าเรื่องพี่น้องพาเบิ่งจักคนน่ะบ่มีว่าได้ว่า
หักหักน้องแป้งนะมื้อนี้หักน้องแป้งนะอืม
เออ แล้วสิบ่หาบ่หาสิมาส่งบัตรเชิญก็สิมาว่า อืมสิมาเชิญ
ว่าไปส่งบ่เซินเขาเจ้าก็ย่องกันแน่แล้วเฮ้ยน้องแป้ง
อยากจะไปอยู่เออ
หักโตน่ะสิลงมาซอยเวียกเขา
เออเดี๋ยวสิพี่ว่าสิ
เธอว่าสิลงมาซอยเวียกแม่อาเต้เพราะว่าแม่อาเต้ก็สิ
พี่ว่าสิไปซอยพี่น้อง พี่ว่าสิไปซอยเบี้ยต้องดำบ่มันกลายขันอย่างหรือเปล่า
ตะกี้ว่าสิไปแม่น้องดำ
ว่าก็เราบอกเมื่อวานเนี่ย
อืม
เอออืมว่าจะไปมันปวดแล้วนะ
หลายทางพี่น้องเอ้ยนางนะ คันนางลูกได้นะอยู่ไสนางก็ไปบ่แต่ไผบอก
เกือบไหม้รู้ประมาณนี้
โอ้ย มันขาดเลยพ่อใหญ่พามบ่ได้เกิมใหม่ อืม
แต่เฮิงชื่อแต่เฮิงสวัสดีพี่น้อง
อืม มีสิทธิ์เลือกมากเหรอ <laughs> อีกได้ <laughs>
ชื่อแต่เฮิงแรกดูได้ใส่
เออยาสะอันนี้ก็ไปเผาไผ่จิ้มเนาะเฮ้ยเกิบพอเท่าอันพามจันนี่
อย่าใส่แล้ว
ไม่เห็นใหม่เลยนี่เห็นเป็น
เอา
นะเอออาสกิดเยอะ
อืมมาเบิ่งละมาก
ถึงลูกน้องแต่ถึงพ่อ
มากซุยเอ้ยขายให้เซาจ่อยซะ
เปลี่ยนกันนะเปลี่ยนกัน
เออ เปลี่ยนกันซะ
เห็นแล้ว
เปลี่ยนเลยเพื่อนนี่
เปลี่ยน
เออโตกลับไป
เออ
โตเลยต้องคือเห็นนะนี่ใช่ไหม
อยู่ตัวนั้น
อ้าวบ้านเห็ดค่ะ
อืมบ่ทันได้เฮ็ดค่ะ
ว่าอย่าไปนะ เออ
พี่น้องเซาจ่อยสิเปลี่ยนเฮือนกับเซาซุย
เปลี่ยนเรื่องกันพี่น้องสมบูรณ์สุดแล้วเนี่ย
เออเฮือนเซาซุยนั่นแล้วแล้ว
เออถ้าถ้าเธอจะช่วยอะไรเขาก็ดีใจไปแล้ว
เพิ่น เออ
เขาก็ดีใจกัน
นางก็เลยสิมาเปลี่ยนเอานางสิมาอยู่นี่ให้เซาซุยไปอยู่แคมทาง
แม่ อืม
ยังอ่ะ เป็นหยัง
ใช่เออว่าทำอย่างนี้นะอ่ะ
แน่นอนตัวหนึ่งลงไหลตัวหนึ่งเทิง
อ้าวหาสิ่งมาพูด พูดใช่
ฟ้าละเต้นกับโค
ใช่
ยัง
ช้อปปิ้งก็เลยซิ่งเฮ้ยเมื่อน่ะก็ขาบขึ้นมาตัวเป็นไง
มาเออ
ขาดยัง
ถ้าป้าในน้องตัวหนึ่งอะลงไหลอยู่กลางน้องตัวหนึ่งน่ะหลัดอยู่ทั้งโค
เออ เออ เออเออ อ่ะ
เออ
ยังมือเศร้านะ
เออ
ความสลายของมัน
เออ
ถึงได้ครับถึงได้เออ
ไก่มันมันติด
ได้เนาะ
มันเต้นอยู่แค่ค่ะ
มันเต้นมันก็ขึ้นแล้วเนาะ
ละทางอะไรแม่ปืนตนน่ะ
อ่า
พ่อจะสั่งยังสั่ง
เอาใหม่เอ้ยเมื่อกี้นี่ปิด
สวัสดีพี่น้อง ฝากซ่องบ่าวฝั่งซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ
เบาฝั่งซ้ายพี่น้อง
ซอยเอาไปกดกระโหลงงัวให้หน่อยพี่น้องเอ้ย
กระลงงัวกระลง
ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องเอ้ย
มีแต่กระลงงัวบ่มีกระลงแบบ
ซ่อง พิมพ์เข้าไปเลยภาษาไทยพี่น้องซ่องบ่าวฝั่งซ้าย
อย่าได้ลูก
ซ่องเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยซอยเข้าไปเบิ่งแย่งให้แหน่
ไม่รู้ว่าโอ้ย
โอ้ยสะออนเขามีลูกอีกแล้ว
เออ เออได้เฮิร์นได้เฮิร์นงามมวยลูกคือหมู่ว่าโอ้ย
เอ้า <laughs> สรุปแล้วว่าไผไผอันนี้นะเฮ้ย
เออ
เฮ้ยตัวว่าไผไผ
ก็ให้มวยซุย
สบายดีพี่น้อง
ห้องตาไปเลย
ของ
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
สะเออฮะเราว่านางว่าไผไผสะออนเขามีลูกว่าซั่นเจ้าของน่ะได้เฮือนงามก็บ่มีลูกคือเขาว่าซั่น <laughs> เว้าให้เบาใจ
คือเขา
<laughs> เฮ้ยโตกะวันเอาก็เบาใจแหละกะเอาลูกให้เบาใจติเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยอีก
เออ ใช่ไหม
เขาสิมาจกอยู่ไสน่ะ
น้อง
หน้าหน้า
พอแร่พอแม่แร่สิ
ไม่แรกผู้ที่นะกสิสั่งมาสามโหลดนี่
แน่พอดี
แล่ไส
จะมาเออแม่
แล่ไสป้า
พอดีบ่ได้พอดีบ่ได้ไปพูดดิ
แล่ไส
แร่ต้อง
ยังเงินในบ้านแล้ว
ทองแล่เออ
พอดีบ่ได้ไปพูดดินพอดีสั่งจะมาโหลดเท่าไรพอ
เขาเคย เขาเคยเรื่องนั้นก็ได้ได้
โหลดสี่ร้อย
แต่ว่า
รถสี่ร้อยแล้ววะบ่ได้ดำบ่ได้กวดนะ
ในขนาด
คันเขากวดให้นะรถห้าร้อย
อ๋อบ่ได้กวด
เออของอันนี้เฮาอัน
มีแต่ส่วนเขาเองเอาเขามาถอให้นะ ตั้งเขาตั้งเขา
ส่วนเฮียง
เอ้า
จะมาด่ามลงนี่โลด
เรา
มันดำบ่ได้
ว่าแต่ว่าหาร้อย
กำก็กัน
<laughs> มันดำบ่ได้
ถ้าเราเรื่อง
มันคาดคันคันว่าบ่ทันได้มุงนะเออ
ประมาณนี้นะ
เนาะ
มันเต้ลงเหงาทักทีนี่
ทางขางมันเด้
บ่แล้วเนาะป้าคันว่าบ่ทันได้มุงนะดำได้
เออได้
ขางมันเด้ทางโหลดเผื่อเอาเขา
แต่มาท่านมุ่งก็ได้
อ่า
ไอ้เลยเขาด้านนี้ว่าให้บ่ได้เลยเต้ลงนี่
ได้แล้ว บ้าน
ก็ทำเอา
ด้วย
นะ
เอาสามโหลดนะแม่เผื่อเต็มมาลี่แล้วก็เอาไปชูเมาเขาขางมาเทกัน
อืม
เรื่องนี้เริ่มเรือใส่
สามโล
สามโหลด
มาส่ง ย่อบางหนึ่งดู
แล้วเห็นยังคุณต้นเรือต้องเอาไว้ลงเออ
ทางใด นี่แล้ว
สี่แล้วก็
ไม่ใช่สี่โหลด
ผมเรื่องตูม อยากเรียกพื้นเตากันใหญ่จัง
สี่โหลดถูกป่ะ
อยากเรียกพื้นเตา
คุณนะ อย่าอย่า
พันสองเลยสามสี่สิบสอง
ไม่ได้เขากวดเพราะว่ามันการนั่น
อืม
พันสอง
โหลดละห้าร้อย
มันกวด มันกวดมาได้ดอก มัน
ตรงอะไรบางทีวัน
นะ ไปแล้วไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนะ จับตัวกู
อืมมาจอบผัว
น้ำอ้อน
<laughs> นาง
กูตาย
บ่
เออนางมาจอบผัวสุย
น้ำอ้อน
สุย
จับ
เอียง
ได้
เนี่ย อันได้เฮือนงามก็บ่มีลูกมีเต้าคือหมู่สะออนเขาเลยเนาะเขามีลูกมีเต้านะ ของของตายนะ
ไป
เป็นว่า เออ
โอ้ยบ่มีก็บ่อ้าวก็อยู่ไปสองคนนี่แหละ
เพราะว่าเขาจะเรียก
ก็ดีว่าเพิ่นเว้าให้ไผได้
ก็พอดีอยู่แล้วน่ะลังหน่อยอยู่กันสองคน
เออ บัดแล้วบัดอันตลาดผัดอยู่นอกเอาตลาดเว้าให้เจ้าติเออว่าซั่น
อยู่กันสองคน
คือกันแล้วกับโตเนาะกับไปหาเมียนั่นเมียนี่มีแต่ผู้บ่มีลูก
เออมีแต่อัน
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยมานำโตบ่จักน่ะ
ไม่ไปโทรมากิน เดี๋ยวจะได้
เมื่อล่ะเฮ้ย
ได้บอก ไม่ใช่ปัวสันค่า
เอ้าเมื่อวานนี่ก็ไปนำกันอยู่แม่นติ
อากไปสื่อผมไม่เห็นยัง
อืม
ว่าข่าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้า
ไปเจอว่า
มาหาผัวนี่แล้วว่าผัวนั่นมาหาแล้วว่าบ่แม่นแล้วพุ่นน่ะเขาดึงก็ฮอดบ่อยากไป <laughs> อันย่านผัวทางนี้หายบ่เนาะ
เอออยู่สองคน
เออผัวเจกับเรามานำกันบ่อยากไป
อ้าวมีแต่คนหน่อยคนใหญ่มาจอด
ทำไปว่าไปซื้อไปซื้อรถ
อ๋อ
ไม่ไปเลยเนี่ย
ส่งนักเรียน
ปูนเออโอ้ยบ่อยากให้เขาซูนยันผัวอันทางนี้ให้ซูนโลดเฮ้ยเขาบ่ให้ดอกผัวตัวนี้ก็จักอยู่ไสซ้ำ
โอ้ยเชื่อเอ้ยมันผมมีแห้ง
อืม
เพื่อนไปนำกันเพื่อนเพื่อนได้ไหมครับ
อืม
เพื่อนก็ไปนำกันเพื่อน
รัสเซียนะ
อย่าเสือเด้อนางว่ะบ่ได้ไปนางว่ะ
เราเห็นไปไป
มีกิฟมีกิฟอยู่
อ่า
มีกิฟอยู่
อ่า
มีกิฟอยู่เมื่อคืน
อะไรเหรอซุย
อะไรคือ
ซุยพูดอะไรเหรอ พูดใหม่ทีสิ
ยังคือตีตีบ่
อะไรตีตีนะซุยโอ้
ยังบ่ได้
ตลาดจะเบิ่งดูเมียเจ้าน่ะผัวมาตามถึงถี่เลยนะพุ่นนะเออบ่ให้ซูนอีกได้เออ
เก่งกันเด้อ
เออ
ได้บ่ บัวลาย
ผัวหลาย
อะไร
อายุผู้เดียวพูดได้
เออถ้าอยู่ผู้เดียวน่ะซูนได้เมื่อวานนี่ก็ไปนำกันเบิดมื้อ
อืมอ้าวป้ายกาก็สิบ่ได้ให้ป้าย
อืม
จอดรถ
สิไปไสก่อนนี่นะ
บ่มาส่งนักเรียน
อืมไปส่งนักเรียน
ได้แวะ
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายดี